สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 7 พฤศจิกายน 65 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับฮั่งเส็งเช้าตัวเด่นก็คือ 1 กับ 4 3 กับ 6 นะ ก็ 1 0 1 1 1 3 1 4 1 6 1 7 1 9 4 0 4 1 4 2 4 3 4 6 4 7 4 9 หรือจะจับคู่เอาก็ได้นะ ง่ายๆ สั้นๆ ไม่ต้องรูดเนาะ 1 3 3 1 1 4 4 1 1 6 6 1 4 7 7 4 4 6 6 4 เนาะ 3 6 9 1 4 2 8 1 3 6 4 7 7 3 1 เนาะหรือจะ1 3 5 ก็ได้นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปบ่าย 4 กับ 7 6 กับ 5 4 0 4 2 4 6 4 7 4 8 7 0 7 1 7 2 7 4 7 5 7 6 7 9เด้อรูดเอาเนาะ4 7 6 7 5 6 4 5 7 6 4 5 4 7 9 นะคะ เช้ากับบ่ายนี่4กับ6เหมือนกันต่างกัน5กับ7 1กับ3นะคะ เพื่อนๆก็จับคู่ซื้อเช้าซื้อบ่ายบ่ายซื้อเช้าใครจะเล่น VIP ก็จับคู่ซื้อเอานะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้เด้อก็ขอเฮงเฮงปังปังทุกคนทุกแนวทางนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ